5 เหตุผลทำไมเราควรต้องเชื่อมระบบ CRM เข้ากับระบบบัญชี 1 ครับ รู้ข้อมูลภาพรวมของลูกค้า ข้อมูลทั้งหมดจะมารวมอยู่ในที่ที่เดียวกันทำให้เราเห็นภาพรวมที่เกี่ยวข้องกับลูกค้า งานขายและรายได้บริษัทครับ 2 ครับ ประหยัดเวลาในเรื่องของการทำงานครับ หาก 2 ระบบของคุณทำงานแยกกัน คุณจะใช้เวลาในเรื่องของการอัปโหลดข้อมูล หรือการใช้งานที่สลับกันไปมาระหว่าง 2 ระบบ ซึ่งถ้าหากทั้ง 2 ระบบเนี่ยสามารถเชื่อมต่อการใช้งานร่วมกันได้นะครับ เราสามารถประหยัดเวลาในการทำงานได้ครับ 3 ครับ ลดโอกาสข้อมูลที่ผิดพลาด หากทั้ง 2 ระบบอะครับมีการเชื่อมต่อข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับ ทุกครั้งที่มีการแก้ไขหรือมีการอัปเดตข้อมูลนะครับ ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาจะมั่นใจได้ครับว่าข้อมูลทั้ง 2 ระบบเนี่ยตรงกัน 4 ครับ รู้แหล่งที่มาของรายได้ ระบบบัญชีที่มีการเชื่อมต่อกับระบบ CRM จะทำให้เรารู้ครับว่าแหล่งที่มาของรายได้ต่างๆ เกิดขึ้นจากดีลไหน บทสนทนาแบบไหน หรือการติดต่อแบบใด เพื่อที่จะเอาข้อมูลตรงเนี้ยไปต่อยอดในเรื่องของการตลาดในระยะยาวเพิ่มเติมครับ 5 ครับ ส่งมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับทางลูกค้าครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเรารู้ว่าลูกค้าต้องการใบเสนอราคา ใบแจ้งหนี้ตอนไหน และเราสามารถส่งมอบให้กับลูกค้าได้ทันทีครับ ช่วยให้คุณรู้ปัญหาและความต้องการของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังเพิ่มโอกาสให้ Upsell และ Cross Sell ได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ